ก๋วยเตี๋ยวร้านปู่อร่อยไหม
เลย
อร่อยมากไหมคะ
เออหน้า
อร่อยมาก หนูกินกี่จาน
สามตา
สามชามเลย โอ้โห กินกินสามชามเลย ชามไหนอร่อยที่สุด
แล้วไม่มี
ชามชามแรกอร่อยที่สุดใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้หนูจะกลับบ้านแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า bye bye ก่อน bye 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 ลูกศิษย์ปู่ก่อน กลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บอกงั้น
ค่ะ
หนูลูกใครคะ
แล้วสีค่ะ
พ่อชื่ออะไร
แล้วก็เป็นค่ะ
พ่อชื่อเบน แม่ล่ะคะ
เรียบร้อยค่ะ
แม่พลอย แม่พลอยขี้เหร่ไหม
ได
ไม่ขี้เห้ร่สวยหรอคะ
ใช่
โอ้โห แล้วพ่อเบนนะคะ
ไปสวย
เบนสวยด้วย พ่อเบนเคยเป็นตุ๊ดไหม เคยเป็นไหม
เอ็น
เป็นแต่กระเทยใช่ไหม
ใช่
ใช่ โอเคค่ะ